เที่ยวอ่างทองเงินไหลนองทองไหลมา จังหวัดเดียวเที่ยวใกล้กรุง อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระนอน ให้คนที่คิดร้ายคิดทำลายกลับใจมารักใคร่ชอบพอในตัวของเรา ดินดำน้ำชุ่มรับพลังจากพระสุธานำมาซึ่งความสุขความสำเร็จ รับพลังธาตุดินอธิษฐานจิตต่อองค์พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ขอพรใต้พระหัตถ์ให้เราประสบความสุขความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนึกสิ่งใดสมปรารถนา กราบขอพรหลวงพ่อลำพึงที่วัดถนนตั้งไข่ไม่ล้มสมหวังตามคำขอ วัดสังกระต่ายอีกหนึ่งเป้าหมายรับพลังบวกกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตได้มีพลังเยี่ยมชมมรดกแผ่นดินกว่า สี่ร้อย ปีขอพรหลวงพ่อวันดีให้ชีวิตมีวันที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงพ่อวันดีเราจะมีวันดีๆทุกวัน เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวกธาตุดินที่จังหวัดอ่างทอง